สวัสดีครับ มาพบกับ หนุ่มคนใต้หัวใจอีสานนะครับ วันนี้อยู่กันที่ นาเขื่อนนะครับ ซึ่ง ตอนเช้าผมจะออกไปทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ต้องมาเฝ้างัวนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เป็นช่วงทำนาปรังของนาเขื่อนนะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้กันเลยนะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้กันเลยกับแดน แดนของเขตแดนที่ ของผมนะครับ ทีนี้ตรงนี้หญ้ามันไม่เคยเอางัวมากิน มันก็เลยสวยนะครับ แต่ว่ามันจะเสี่ยงตรงที่มันอยู่ใกล้กับนาของชาวบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยไม่ได้ไปไหนครับ ต้องมานั่งเฝ้างัวนะครับ นั่งนั่งนอนนอนยืนยืนเดินเดินนะครับ จนกว่า งัวจะเริ่มอิ่มท้องนะครับ แล้วก็พาเข้าร่ม นะครับ ซึ่ง ร่มก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้ก็พามาดูบรรยากาศนะครับ ช่วง หนาวสุดท้ายของฤดูนะครับ หลังจากนี้ไปก็จะเข้าสู่เดือนมีนา ซึ่งเป็นเดือนที่เริ่มจะมีอากาศร้อนเป็นฤดูร้อนนะครับ ส่วนเมษาเมษาจะมีฝนตกประมาณครึ่งเดือนเออเดือนประมาณช่วงครึ่งเดือนไปแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะตกเยอะมาก จะตกมากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่จริงแล้วมันควรจะล้อมรั้วนะครับ ล้อมรั้ว แต่ว่า ล้อมรั้วแล้วมัน พื้นที่มันเยอะนะครับ มันล้อมไม่ทันนะครับ ทีนี้ก็ต้องอาศัยคือ ถ้าถ้าผมไม่ว่างไม่ว่างมาเฝ้าก็ต้องอาศัย ผู้เฒ่าครับพ่อตามาเฝ้าแทนนะครับ ไม่รู้ว่ามันมันมันยาวเกินนะครับขอบขอบเขตแดนมันยาวเกินไป ล้อมรั้วไม่ไหวครับ นี่ครับ อยู่ใกล้นาเขามากเลยนะครับ คือก็พยายามล้อมรั้วแล้วนะครับ แต่ว่า มันล้อมได้เท่านี้ครับ ล้อมไปสองร้อยกว่าเมตร ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของในในแต่ละด้านเลยนะครับ <laughs> ก็ ถ้าจะล้อมทั้งหมดนี่ก็ระยะทางก็เป็นกิโลครับ นี่ครับ พยายามล้อมแล้วนะครับ จริงๆแล้วตรงคันแทตรงนี้เนี่ย เป็นคันแทที่ผมชอบมาตัดหญ้าให้งัวนะครับ ก็มีคลิปหลายคลิปอยู่นะครับ สองสามคลิปอยู่นะครับ แล้วมันชุ่มชื้นมากนะครับ เพราะว่าเตรียมไว้สำหรับปลูกหญ้าให้งัวแทเล็ม แต่ทีนี้ มันอยู่ใกล้กับนาเขื่อน ของชาวบ้านนะครับ ซึ่งปีนี้ชาวบ้านเขาทำนาปังนะครับ ปีก่อนไม่ได้ทำนะครับ ก็เลยไม่ก็เลยไม่สามารถที่จะปล่อยงัวมาเทเล็มตรงนี้ได้นะครับ ก็ต้องคอยไล่นะครับ ถ้าเกิดเข้ามาในเขตก็ต้องคอยไล่กลับไป นะครับ ป้องกันไม่ให้มันกินข้าวเดี๋ยวจะเป็น เรื่องทะเลาะวิวาทกันระหว่าง ระหว่าง เจ้าเจ้าของที่สองแปลงนะครับ นะครับ ก็คงจะปล่อยให้เล็มอยู่ สัก สองสามชั่วโมงครับ แล้วเดี๋ยวก็คงจะพาลงไปข้างล่างนะครับ ข้างล่างตรงนู้น นะครับ เพราะว่ามันปลอดภัยกว่า นะครับ ผมก็จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ของคนอื่นก็มีเหมือนกันนะครับงัว แต่ว่าเขาก็เป็นงัวเป็นงัวตัวใหญ่นะครับ เขาผูกเชือกไว้นะครับ แต่ทีนี้ของผมเนี่ยมันมีงัวตัวลูกนะครับ มีตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สาม ตัวที่สามเนี่ยครับ ซึ่งมันมันยังไม่ได้ผูกเชือกนะครับ ตัวมันยังเล็ก ไม่ยังไม่พร้อมที่จะผูกเชือกนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวเล็กนี่แหละที่จะมีปัญหานะครับ ซึ่ง เอ่อมันจะมีทุกปีครับ งัวเกิดทุกปี เพราะฉะนั้นผมก็จะมีลูกงัวเล็กๆอย่างเงี้ยทุกปี เพราะฉะนั้น เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่จะ ผูกงัวไว้เหมือนกับคนอื่นเขานะครับ แล้วก็เฝ้านะครับ ต้องเฝ้ายังไงก็ต้องเฝ้านะครับ นะครับ มาแล้วครับ ต้องไล่นะครับ ไม่ไล่ไม่ได้นะครับ นะครับ ต้องไล่นะครับ ไม่ไล่ไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปกินหญ้ากินข้าวเขานะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ พามาดูบรรยากาศนะครับ หนาว หนาวจริงๆครับ ตอนนี้ขนาดแดดร้อนๆนี่เดินตากแดด ยืนตากแดดนี่ไม่ร้อนนะครับ หนาว <laughs> นะครับ ผมก็ต้องใส่เสื้อหนาวเหมือนกันนะ ใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อ ใส่ ใส่เสื้อหนาวนะครับ มันร้อน เอ้ย มันหนาวนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศเฉยๆนะครับ ไม่มีข้อมูลอะไรจะให้นะครับ <laughs> นะครับ ดูหมา ไอ้ฟองเบียร์ไล่นก ขาสั้นวิ่งไล่นก ดู ไอ้เจ้าขาสั้นวิ่งไล่นก พางัวมากินน้ำครับ ตอนบ่ายแล้ว งัวไม่ยอมกินน้ำเมื่อตอนเที่ยง ตอนเช้ามันหนาวมันก็เลยไม่กินน้ำ พอตกเที่ยงแล้ว แดดจัดร้อน หิวน้ำเลยทีนี้ ก็เลยต้องพามากินน้ำ ครับ